สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Lenso นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับเป็นขอบ 20 นิ้ว นะครับผมตัวนี้ติดอยู่กับยางสเปค235นะครับผมก็245 35 20นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นล้อหน้ากว้างนะครับผมใส่ยางสเปค245 35 20เนี่ยชุดนี้นะครับสามารถบอกได้เลยนะครับว่าล้อยิ่งใหญ่ยางต้องเล็กลงนะครับผมเห็นไหมครับขอบ 20 ละยางเหลือนิดเดียวเองถามว่าแล้วทำไมไม่ใส่ยางให้มันหนาๆล่ะจะได้นั่งสบายใส่ไม่ได้ นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าท่านนำไปใส่รถเก๋งซุ้มมันมีแค่นี้ นะครับผมถ้าท่านใส่ยางหนาเงี้ยมันก็ติดซุ้มนะครับเพราะฉะนั้น เส้นรอบวงตรงนี้มันต้องใกล้เคียงเดิมขอบยิ่งเล็กแก้มยางจะยิ่งเพิ่มนะครับหลักการมันมีแค่ตรงนี้เอง นะครับอันนี้ขอบ 20 ล้อมันกินพื้นที่มาแก้มยางมาเลยเดี๋ยวนิดเดียว นะครับตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถเก๋งนะครับพวก Accord Camry Sienna ได้หมดนะครับ5รูมาตรฐาน นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับหลังล้อ นะครับผมเห็นไหมครับตัวนี้จะเขียน Lenso นะครับเขียน Lenso เลยนะครับ LENSO นะครับ Lenso นะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับขอบ 20 นะครับกว้าง 8.5 นะครับ offset อยู่ที่ 40 นะครับ ET คือ offset นะครับผม 20 คือขอบ 8.5 คือความกว้างของล้อ นะครับผมแล้วมีรายละเอียดตรงไหนบอกเราอีกนะครับผม Thailand นะครับ Made in Thailand เห็นไหมครับ Lenso ล้อแท้นะครับต้องมี นะครับผมแล้วก็มีตรงไหนบอกเราอีกบ้างนะครับผมตรงขอบอะไรพวกนี้ไม่มีแล้วนะครับรายละเอียดครบถ้วน นะครับผมเดาว่านอกจากนี้จะเป็นเพจมันแล้วอยู่ที่เพจล้อ นะครับ ตัวนี้นะครับทั้งชุดล้อพร้อมยางนะครับผมขายอยู่ประมาณ 20,000 บาทบวกลบนะครับแล้วแต่สภาพยาง นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ Lenso สภาพสวยนะครับอยากเปลี่ยนแนวนะครับไม่ชอบล้อเดิมอยากเปลี่ยนลายนะครับผมแนะนำของ Lenso นะครับคือผมไม่ใช่ติงเขานะผมไม่ได้เป็น partner เขานะครับไม่ได้เอาของเขาไม่ได้มากินค่าโฆษณาไม่ใช่นะครับคือผมแนะนำเพราะว่ามันเป็นแบรนด์คนไทยนะครับแล้วมันก็ทนทานนะครับในราคาที่พอรับได้นะครับในประเทศไทย นะครับบางทีเราจะไปหยิบล้อ Japan แท้ ล้อเยอรมันแท้ ล้ออเมริกาแท้มันหลักแสนนะครับหรือหลักหลายหมื่นนะครับอันนี้มันถูกกว่ามันล้อบ้านเรา นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับผมร้านอยู่พระราม2นะครับบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ